ช่วง Singha World of Speed
สวัสดีครับ ผมชื่อเจมส์นันทวุฒิพิรมภักดี และปีหน้าเจมจะไปแข่งรายการ เอฟ ไอ เอ F ทรี เอ่อกับทีม Dams Lucas Oil ครับ
นับเป็นอีกก้าวย่างสำคัญ และประวัติศาสตร์หน้าใหม่วงการมอเตอร์สปอร์ตไทย ที่ในปี สองพันยี่สิบหก เราจะมีนักขับไทย ลงแข่งขันรถสูตรชิงแชมป์โลกครบ สาม รุ่นเป็นครั้งแรก เริ่มจากอเล็กซ์อัลบอนกับทีมวิลเลียมในฟอร์มูล่าวัน ต่อด้วยเติ้ลทัศนพลอินทรภูวศักดิ์ที่จะขยับขึ้นสู่ฟอร์มูล่าทู และเจมส์นันทวุฒิพิรมภักดี ลงแข่งขันฟอร์มูล่าทรีในฐานะ rookie ช่วง Singha World of Speed มีโอกาสได้พูดคุยกับเจมส์นันทวุฒินักขับไทยวัย สิบเก้า ปี ที่ต่อยอดจากการแข่งขันรถสูตรระดับทวีป สู่การแข่งขันรถสูตรชิงแชมป์โลก นับเป็นคนไทยคนที่ สี่ ที่ได้ลงแข่งฟอร์มูล่าทรีหรือในชื่อเดิมคือ จี พี ทรี ต่อจากอเล็กซ์อัลบอน แซนดี้สตูวิก และทัศนพลอินทรภูวศักดิ์
ก็พอใจนะครับเอิ่มมันมันก็มีบาง race ที่เจมควรทำดีดีดีกว่านี้ได้อะแต่บางทีก็โชคร้ายหรืออะไรเอิ่มแต่ถ้าพูดถึงตอนนี้ก็รู้สึกดีใจเพราะว่าผลงานเจมก็ดีพอสำหรับทีม Dams Lucas Oil ที่ให้โอกาสให้เจมแข่งปีหน้าครับสำหรับเจมอะกีฬาเนี้ยมันมันสนุกเรื่องความเร็ว ความเร็วที่ไปเกือบ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเข้าในโค้งด้วย เป็นกีฬาที่เอ่อกดดันด้วย แต่เป็นเหตุผลที่นักแข่งทุกคนก็พยายามเต็มที่ เพราะว่าถ้าถ้าชนะได้หรือได้top สามได้มันมันทำให้รู้สึกภูมิใจมาก step จาก FRECA ไป F สาม มันใหญ่มากอะรถเร็วขึ้น downforce ก็เยอะขึ้น แรง G ก็เยอะขึ้น มันมีfactor เยอะๆที่ที่ที่มันยากอะทำให้การปรับตัวมันมันยากและก็ช้า ก็ต้องฝึกให้ร่างกายให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือต้องฝึก core เยอะๆ ต้องฝึกกล้ามเนื้อในท้องหรือในไหล่หรือในปีกหรือทุกอย่างเลยและขาด้วย เพราะว่าเอ่อถ้าถ้าร่างกายไม่พร้อมอะมันจะไม่มีวันเร็ว ก็ให้ไปไกลที่สุดให้ได้อะจะไม่มี objective ว่าโอเคต้องชนะตั้งแต่สนามแรกแต่ให้ไป step by step มากกว่าเอิ่มขอให้ทุกสนามให้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าเจมพยายามเต็มที่และมีระเบียบวินัยที่สูง ผลงานก็จะมาแน่นอน
ทั้งนี้นันทวุฒิจะมีคิวประเดิมการแข่งขันฟอร์มูล่าทรีในฐานะ rookie ในรายการออสเตรเลียนกรังด์ปรีซ์ซึ่งเป็นสนามเปิดฤดูกาลของทั้งศึกฟอร์มูล่าวันและฟอร์มูล่าทูณสนามอัลเบิร์ตพาร์คเซอร์กิตประเทศออสเตรเลีย ช่วงวันที่ เจ็ดถึงแปด มีนาคมนี้